วันนี้นะครับร้าน Auibikeshop ลพบุรีนะครับ มีรถแนว touring สไตล์สีจี๊ดจ๊าดหล่อๆคันนี้เลยนะครับ ผมเป็น Harley Davidson นะครับตระกูล touring นะครับ รถกลายปี สองพันห้า นะครับ สภาพสวยนะครับ ของแต่งเต็มลำเป็นแสนเลยนะครับ มีระบบเกียร์ถอยหลังพร้อม เรามาชมกันครับผม สวยๆเลยนะครับผมนี่ สีแดงจี๊ดจ๊าดเลยนะครับอ่าชิวหน้าแต่งนะครับโพดำนะครับ สวยๆเลยนะครับอ่าชิว คิ้วไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเป็นระบบ แอล อี ดี นะครับผมสวยๆเลยครับ นี่เลยอ่าครอบโช้คหน้าแต่งนะครับ สีจี๊ดจ๊าดเลย สวยๆนะครับ ระบบไฟอะไรกันล้มนะครับ ที่พักเท้าแต่งจัดเต็มมาหมดแล้วนะครับผม ระบบเครื่องยนต์นะครับอ่าพร้อมใช้งานเลยนะครับ นี่เลยนะครับกองแต่ง พี เอ็ม นะครับผมสวยๆนะครับนี่ระบบเกียร์ถอยหลังนะครับ ใช้งานได้นะครับผม เราไม่ต้องดันเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับอ่า อ่านะครับ ชุดมือเบรกมือคลัตช์แต่งนะครับผมสวยๆนะครับปลอกแฮนด์ทรงโรเลนแซนครับ เครื่องเสียง เจ วี ซี นะครับผม นี่เครื่องเสียงท้ายก็มีนะครับ ฝากระเป๋านะครับผมสวยๆนะครับ ท่อนะครับ ท่อจะเป็น Freedom นะครับผม Performance นะครับ Racing นะครับสวยๆเลย โครเมียมเงากริปนะครับ ท่านใดหาอยู่นะครับ รถสไตล์ touring ราคาจับต้องได้รถไกด์นะครับปลาดุกคันนี้นะครับ ราคาไม่แพงแน่นอนนะครับ เครื่องยนต์นะครับ สีสวยๆเลยนะครับ อ้าว ระบบไฟหน้า แอล อี ดี ชัดเจนครับผม ครับระบบหน้าปัดเรือนไมล์ระบบแบตอะไรใช้ได้ครบนะครับ ระบบเบรกดีแน่นอนนะครับผมเบรกหลังเบรกเอสเลยนะครับ ขับขี่ control ง่ายนะครับ ทัวร์นิ่ม นิ่มๆเลย touring นะครับสไตล์ touring ระบบลำโพงใช้ได้นะครับผม สวยกริบแน่นอนท่านใดสนใจนะครับ ร้าน Auibikeshop ซื้อขายแลกเปลี่ยนฮาร์เลย์เดวิสันทุกรุ่นนะครับ เราอยู่ที่จังหวัดลพบุรีพิกัดข้างบิ๊กซีลพบุรีเข้ามาดูมาชมได้นะครับมีรถให้เลือกมากมายนะครับรับเทิร์นทุกรุ่นนะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศไทยนะครับมีบริการขนส่งและรับประกันหลังการขายทุกคันนะครับ ท่านใดสนใจปลาดุกแดงคันนี้นะครับ Road Glide ปี สองพันห้า นะครับผมราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเครดิตดีออกได้นะครับเราดันให้ทุกเคสนะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับ ด่วนๆสวยๆแบบนี้นะครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้รับ Road Glide ไปครองเลยนะครับท่านใดสนใจก็รีบเข้ามาดูนะครับผมหรือโทรเข้ามาสอบถามรถสวยอย่างนี้มาไวไปไวแน่นอนนะครับร้าน Auibikeshop การันตีสวัสดีครับ